บ่มีครกบ่มีสากเนาะ เพราะเฮาบ่ได้เอามา นี่ นี่ อุปกรณ์ <laughs> ทุบ ทุบพอให้อันถั่วมันอันอ่อนจักหน่อยกับข้าวที่บ่แห้งเนาะทุกคน ข้าวที่สาวหล้าเกี่ยวมื้อนี้แหละ พอสาวหล้ามัดมาเลยเนาะ พ่อเพตตี้เพิ่นก็เลยเอามาอันแผ่ออก ตากแดดเพื่อให้มันแห้งเนาะทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ ทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel เนาะทุกคนเนาะ ทุกคน สาวหล้าขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ ทุกคน มื้อนี้สาวหล้าสิพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวอีกนาหนึ่งของสาวหล้าเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเหลือน้อย สาวหล้าสิทั้งเกี่ยวแล้วก็ทั้งขนไปไว้อีกนาหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ข้าวก็ล่มแฮงทุกคน ปะทุกคนไปเบิ่งนำสาวหล้ากันเลย มาทุกคน คือแต่เกี่ยวข้าวมาตำหมากหุ่งหมากถั่วกินทุกคน แต่บ่ฮู้สิเอาหยังตำ ครกสากก็บ่มี <laughs> ตำหมากถั่วกินกับปิ้งกระดูกขางัวเนาะทุกคนเนาะ ให้พ่อเป็ตตี้ไปหาแนวมาทุบหมากถั่วอยู่เนาะทุกคน เพราะบ่ได้เอาครกเอาสากมา แต่สาวหล้าอันตำอันนี้มันมาแล้ว ตำน้ำจิ้มมันมาแล้ว แต่อยู่เฮือนเนาะทุกคน แต่ลืมทับหมากถั่ว ทุบหมากถั่วมาเนาะ ก็เลยบ่มีแนวสิทุบ บ่ฮู้สิทุบจั่งใด <laughs> สิกินจั่งใดบัดนี้ <laughs> ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวทุกคน หิว หิวข้าวแฮง ตำถั่วกินกับไอ้ปิ้งกระดูกขางัวทุกคน ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว บ่ฮู้วิธีตำ ครกสากก็บ่ได้เอามา มีดก็บ่ได้เอามาเนาะ เพราะว่าสาวหล้ามาเกี่ยวข้าวอีกนาหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยมาแต่สองคน เพราะนานี่ค่ะบ่ได้นอนเป็นหลักเนาะทุกคน นี่ มาเบิ่งวิธีสาวหล้า สาวหล้าสิตำหมากถั่ว ตำแบบใด <laughs> บ่มีวิธี ใส่ถุงเลยทุกคน ทุบไปนี่ บ่มีครกบ่มีสากเนาะ เพราะเฮาบ่ได้เอามา นี่ นี่ อุปกรณ์ <laughs> ทุบ ทุบพอให้อันถั่วมันอันอ่อนจักหน่อยก็พอแล้วเนาะ ทุบแฮงก็ถุงแตก ธรรมชาติ <laughs> ยุคหิน ประดิษฐ์เอาในสิ่งที่บ่มีเนาะ นี่ นี่ ได้แล้วทุกคน สาวหล้าเอาน้ำจิ้มมันมา สาวหล้าตำมาแต่เฮือนตัวนี้ นี่ใส่ตัวนี้เนาะ มันจั่งได้ เขย่าบัด <laughs> เขย่าตำหมากถั่ว <laughs> นี่ทุกคน เป็นตำถั่วแล้ว เอาใส่ถ้วยจัง นี่ นี่ เป็นตำถั่วแล้วบัดนี้ <coughs> ได้เลย มีข้าวเหนียวติ๊บบักใหญ่เลย อันนี้กะกระดูกข้างงัวเนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าปิ้งมื้อเช้านี่ มาบัดนี้ทุกคนมากินข้าวนำสาวหล้าเด้อ ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวใหม่เด้อทุกคนนี่ หอมหอม ข้าวเหนียวใหม่เลย มา <laughs> ทุกคน มาสู้กับข้าวล่ม เกี่ยวข้าวล่มทุกคนเอ้ย ล่มคักล่มแน่ ปูเสื่อไปเลยข้าวก็ได้ สู้มาสองมื้อนี่แล้ว ยังบ่หวิดจักเทื่ออยู่ สู้กับพ่อจัน <laughs> พ่อแพตตี้ <laughs> พ่อจันของลูกๆ สู้ๆ แถวนี้เขาก็แล้วไปเบิดแล้วทุกคน ผู้เขาเจ้าดอกว่าบ่แม่นของสาวหล้าดอก เหลือแต่สาวหล้านี่แหละ เขาก็เขามาทุกคนเอ้ย สิเคิ่งมื้อแล้วยังบ่แล้วไฮ่หนึ่งอยู่ทุกคน เหลืออีกสองไฮ่ทางหลัง อันนั้นก็ล่มแบบปูเสื่อคือกันแหละ สภาพ โอ้ย แดดกะแดด สู้ๆ แล้วแหละเด้อทุกคน
ประณามนินทา
หน้านี่แล้วแล้ว ปีหน้าว่ากันใหม่ ขนเมือแล้วเนาะทุกคนเนาะ มันบ่แห้งดอกทุกคน แต่ก็ขนเมือเนาะ เพราะว่ามันยังน้อยหั้นนะ ขนเมือรวมกันไว้อยู่อันนาตัวนั้นเนาะทุกคนเนาะ แล้วแล้วนานี่ เหลือแต่ไฮ่นาเปล่าแล้ว เนาะทุกคน พ่อแพตตี้กำลังสิเอาเมือ เอาไปรวมกันไว้อยู่นานั่นเนาะ ขนสัมภาระเมือเลยเด้อ รถไถสู้ชีวิตแฮง รถไถก็ได้ ไปบัด กับนาตัวนั้น เอาไปรวมกันไว้อยู่นาตัวนั้นเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีอยู่เด้ทุกคน ลมแฮงๆ น่ะ ลมแฮงดีอยู่ แล้วก็ขี้เผือกก็หลาย ขี้เมฆหลายเนาะ ก็บ่ค่อยแดดปานใดมื้อนี้ พากันมาเกี่ยวข้าวนานี่ 3 มื้อเนาะทุกคน เพราะมันเหลือประมาณเก้าไฮ่ เพราะไฮ่พวกไฮ่ใหญ่แบบนี้ค่ะ สาวหล้าจ้างไปแต่รอบก่อนเนาะทุกคนเนาะ มันเหลือแต่ไฮ่เก้าไฮ่ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะทุกคน 2 มื้อครึ่ง 2 มื้อครึ่งนะ บ่แม่น 3 มื้อดอก 2 มื้อครึ่งเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าสิปะไว้ก็เขาเจ้าก็แล้วบ่แล้วเนาะทุกคน แต่ขนาดนี้งัวก็ยังผ่า เขาเจ้าผูกแต่แม่มันไว้ เขาเจ้าบ่ผูกอันลูกมันเนาะ มันก็เลยผ่า บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเนาะทุกคนเนาะ จากเขียวขจีก็เป็นเหลืองอร่าม จากเหลืองอร่ามก็เริ่มมันสิอันเบิดอันความทุ่งสีทองเขียวอร่ามเบิดไปแล้ว <laughs> เริ่มสิเป็นนาที่โศกเศร้าแล้วเนาะ เพราะว่าทุกคนก็แล้วเบิดแล้ว เขาเจ้าก็หอบข้าวหอบของกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าก็ไปสู่นานั่นต่อ เพราะนานั่นก็เหลือประมาณ โอ้ หลายไฮ่เติบนานั่นนะ มันเป็นข้าวงันเนาะทุกคน มันยังบ่สุก แต่ก็เมือนี่ก็เกี่ยวได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละทุกคน ชีวิตสาวหล้ากลับมาอยู่บ้าน เวียกหลักก็คือเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะทุกคนเนาะ แล้วจากหน้าไฮ่หน้านาก็บ่มีเวียกหยังเฮ็ด ก็ได้แต่เอาลูกเนาะทุกคน เลี้ยงลูก ส่วนพ่อแพตตี้เพิ่นก็อันมีเวียกเฮ็ดของเพิ่นอยู่เนาะทุกคน พ่อแพตตี้เพิ่นเฮ็ดเวียกนำพ่อเนาะ เฮ็ดเฮือนให้เอื้อยให้น้องหั้นแหละ แล้วเกี่ยวข้าวก็ไปเฮ็ดอันแต่งบัวแต่งเสาต่อให้เอื้อยเนาะทุกคน แล้วตอนนี้ก็หยุดก่อน เกี่ยวข้าวก่อนเนาะทุกคน ส่วนสาวหล้าก็พอแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็บ่มีเวียกเฮ็ดก็ได้แต่เอาลูก ได้แต่อยู่นำคนน้อยแหละเนาะทุกคนเนาะ แต่ถามว่ามันมีความสุขอยู่บ่ทุกคน มันมีความสุข ตัดเอง ปลูกเอง อิหยังแบบประหยัดประยอมก็เฮ็ดไปเนาะทุกคนเนาะ คืออย่างการเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนามันก็ช่วยเฮาได้ระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะเฮาบ่ต้องมาซื้อข้าวเนาะทุกคนเนาะ แน่ว่าเฮาประหยัด ใช้ประหยัดจ่ายมันก็คืออยู่ได้แหละหนึ่งก็เขาบ่ได้ซื้อเฮือนก็บ่ได้เช่าเนาะทุกคนเนาะ หาคิดไปวันๆก็ มื้อนี้หา ได้หลายก็ซื้อของแซ่บมากินเนาะทุกคน มื้อนี้หาได้หน่อยก็ กินซ้ำที่ได้หน่อยหั้นแหล้วเนาะทุกคนเฮาสิมากินแบบหรูกินแพงคุมื้อมันก็อยู่บ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีค่าใช้จ่ายบ่มีรายได้หั้นนะมีแต่รายจ่ายหั้นนะ ตัวใดที่ save ได้เฮาก็ save เนาะคืออย่างสลากอะ พยายาม save ทุกอย่างเนาะ ตัวใดอันแต่สลากอะ บ่ได้ เป็นคนที่ฟุ่มเฟือยแต่แรกหั้นนะสลากคิดว่าสลา อยู่ได้ส่ำนี้นะเพราะว่าสลากบ่ได้เช่าห้อง ของอยู่ของกินสลากก็กินได้แบบบ้านๆเลยหั้นนะ มีหยังกินก็กินไปหั้นนะ คืออย่างเงินคำก็ บ่ได้มีหลวงมีหลายดอกแต่ก็พอใช้พอจ่ายเนาะบวกกับพอเพตตี้เพิ่นก็ ยังมีโอกาสหาอยู่ ยังมีทางหาอยู่หั้นนะ คืออย่างอันแล้วไร่แล้วนานี่สลาก็สิปลูกผัก เฮ็ดสวนใหม่ปลูกผัก พอบ่ซื้อเขา เล็กน้อยหากเหลือกินก็จั่งว่าขายเนาะทุกคน หากบ่เหลือกินก็ใช้กินเป็นหลักนะทุกคนเนาะ นี่แหละทุกคน เดี๋ยว ไปเบิ่งไปย่ำคนลงเนาะทุกคนเนาะว่ามันสิได้น้อยได้หลายเขาหน้านี่ค่ะอันหน้านี่เป็นหน้าของสลาเองเนาะสลาซื้อเองอะนะ ก็เลยว่าแต่ละปีอะสลาบ่ได้มาเฮ็ด พอให้คนอื่นเขาเฮ็ดหั้นนะ แต่ปีนี้สลามาเองสลาก็มาเฮ็ดเองเนาะทุกคนบ่ฮู้มันสิได้เท่าใดแต่ปั่นไปแล้วให้ได้14สอบเนาะทุกคนพอมันเป็นหน้าหยอดบ่แม่นหน้าดำ มันสิบ่ค่อยได้เขาหลายส่ำหน้าดำดอกเนาะ พอสลาบ่มีคน สลาอาศัยแบบไปดำเอาหน้านั่นหน้านี่สลาหยอดเอาเนาะ ถ้าหากได้ประมาณ20สอบถ้าไปสอบก็คุ้มแล้วเนาะทุกคนพอสลาลงทุนไปหา2,400,000 2,400,000ก็ประมาณ 4,000เนาะทุกคนสลาบ่ได้มาดูแลมันพอปานใด ถ้าหามาได้ประมาณ20ปลายกระสอบก็ถือว่าคุ้มเนาะทุกคนเนาะ ที่บอกเขาปะเป็นหน้าเหือหรือบอกให้คนอื่นเฮ็ดเขาเจ้าก็ให้แต่3สอบเนาะทุกคนเนาะ ปีแรกที่สลามาเฮ็ดหน้าสลาก็เลยเฮ็ดเอาเนาะทุกคน แล้วถ้าเบิ่งบัดอัน ฮอดหน้านั่นเนาะทุกคนเนาะ นี่บ่โควิด นะทุกคน มาฮอดหม่องที่ร่วมกันแล้วเนาะทุกคนเนาะ พอแพตตี้เพิ่นก็เอาลงจากรถเนาะทุกคน นี่ ก็คือว่า หน้านั่นเนาะทุกคน สิได้ประมาณนี้ เพราะต้องตั้งเม็ดมันขึ้นเนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นข้าวบ่แห้งเนาะทุกคนเนาะ มารวมกับนาตัวนี้ เพราะมันเป็นข้าวบ่แห้ง ต้องตั้งเม็ดมันขึ้น ย่านมันตกมูกเนาะทุกคนเนาะ เพราะมื้อก่อนเอามามันก็ยังตกมูกเนาะทุกคนเนาะ ตั้งเม็ดมันขึ้นแบบนี้เนาะทุกคน ส่วนสองกองนั่นเป็นนาอยู่ทางนี้เนาะทุกคน ส่วนกองนี้เป็นนาของสาวหล้าเนาะทุกคนเนาะ แต่ข้าวเจ้าสาวหล้าปั่นไปแล้ว เหลือแต่ข้าวเหนียว ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวที่บ่แห้งเนาะทุกคน ข้าวที่สาวหล้าเกี่ยวมื้อนี้แหละ พอสาวหล้ามัดมาเลยเนาะ พอแพตตี้เพิ่นก็เลยเอามาอันแผ่ออก ตากแดดเพื่อให้มันแห้งเนาะทุกคน คะแนนบ่แผ่ออกค่ะ ตกมูกแน่นอน เพราะข้าวบ่แห้งเนาะ ก็เลยแผ่โตที่มันบ่แห้งเนาะออก เนี่ยทุกคน นี่แหละทุกคน สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้านี่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สบายดี